ประเทศไทยในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาขีดความสามารถด้านความมั่นคง โดยเฉพาะในมิติของการป้องกันทางอากาศโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติ จึงเกิดขึ้นจากความพยายามของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงกองทัพอากาศสถาบันวิจัยทางการทหารและภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศที่มุ่งมั่นสร้างเครื่องบินรบของไทยเองเพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ พร้อมทั้งเสริมสร้างศักยภาพของไทยในเวทีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโลก ความจำเป็นและเป้าหมายของโครงการ เครื่องบินรบเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่มีความซับซ้อนและมีบทบาทสำคัญในการควบคุมและป้องกันน่านฟ้า ปัจจุบันเครื่องบินรบในประจำการของไทยหลายรุ่นเริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานเช่น F-5E F Tiger 2 หรือ L-39 ซึ่งแม้จะได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถตอบสนองภัยคุกคามยุคใหม่ได้เต็มประสิทธิภาพ โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติจึงมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเครื่องบินรบยุคใหม่ที่ออกแบบโดยคนไทยใช้วัสดุในประเทศให้มากที่สุดและสามารถผลิตซ้ำได้ในอนาคต ความร่วมมือระหว่างรัฐสถาบันวิจัยและภาคเอกชน
หัวใจสำคัญของโครงการนี้ คือการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เช่นกองทัพอากาศสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สสทช และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้ารวมกับภาคเอกชนในอุตสาหกรรมการบิน และอากาศยานเช่นบริษัทไทยเอวิเอชั่นอินดัสทรีจำกัด รวมถึงการร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศในด้านเทคโนโลยีเฉพาะทาง คุณลักษณะเบื้องต้นของเครื่องบินรบต้นแบบ ตามแผนโครงการเครื่องบินรบต้นแบบจะมีขนาดใกล้เคียงกับเครื่องบินรบเบาระดับ Light Lead In Fighter Trainer แต่สามารถติดอาวุธจริงได้ลำตัวจะถูกออกแบบให้ใช้วัสดุผสมผสานระหว่างอลูมิเนียมกับวัสดุคอมโพสิตเพื่อความแข็งแรง และน้ำหนักเบามีขุมพลังเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดกลางมีระบบเรดาร์ควบคุมการยิงพื้นฐานสามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นรวมถึงมีระบบติดต่อสื่อสาร และระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดยไทยเอง แรงบันดาลใจจากโครงการต่างประเทศ
ไทยได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศอย่างเกาหลีใต้ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบิน FA 50 ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกกึ่งรบที่ต่อยอดมาจากโครงการ T-50 Golden Eagle และจากอินเดียที่พัฒนาเทเจสเครื่องบินรบเบาแบบพื้นฐานที่แม้จะต้องใช้เวลานานแต่ก็ถือเป็นก้าวย่างสำคัญของอุตสาหกรรมการบินของประเทศเหล่านั้น ซึ่งไทยเองก็สามารถเดินตามรอยได้หากมีแผนงานและความต่อเนื่องในระยะยาว ความท้าทายที่ต้องเผชิญ โครงการนี้แม้จะน่าตื่นเต้นแต่ก็มีความท้าทายหลายประการไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่ต้องใช้ในจำนวนมากเทคโนโลยีเฉพาะทางที่ยังขาดแคลนการพึ่งพาอะไหล่และระบบซับซ้อนจากต่างประเทศ และการขาดแคลนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมอากาศยานระดับสูง แต่หากสามารถพัฒนาไปตามแผนการสร้างต้นแบบให้บินได้จริงในประเทศไทย ก็จะถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ
โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติไม่ใช่เพียงแค่ยุทธศาสตร์ทางการทหารแต่ยังเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอีกด้วยการพัฒนาเครื่องบินรบในประเทศจะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆทั้งในแง่ของการจ้างงานความรู้วิทยาศาสตร์การวิจัยและพัฒนาที่สามารถต่อยอดไปยังเทคโนโลยีอื่นๆเช่นอากาศยานพลระบบอัตโนมัติและแม้แต่ปัญญาประดิษฐ์ในอนาคตแผนการพัฒนาในอนาคตตามกรอบเวลาที่เสนอไว้โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติ จะใช้เวลาดำเนินงานประมาณ 10-15 ปี โดยในระยะแรกจะมุ่งเน้นการออกแบบและจำลองโครงสร้างทางดิจิทัล Digital Twin ควบคู่กับการผลิตชิ้นส่วนต้นแบบด้วยเทคโนโลยี 3D Printing และ CNC ขั้นสูงหลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบลำต้นแบบและการทดสอบภาคพื้นดินก่อนที่จะเข้าสู่การทดสอบบินจริงซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของโครงการความหวังของชาติและการส่งต่อสู่คนรุ่นใหม่ หนึ่งในเป้าหมายระยะยาวของโครงการคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยรุ่นใหม่ ให้หันมาสนใจสาขาวิศวกรรมการบินอิเล็กทรอนิกส์และปัญญาประดิษฐ์โดยอาศัยโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกของอุตสาหกรรมไทยเพื่อให้คนรุ่นใหม่มีความฝันและมีเวทีให้แสดงศักยภาพอย่างแท้จริง บทสรุปโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติไม่ใช่เพียงแค่โครงการทางทหารแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินหน้าสู่การพึ่งพาตนเองของประเทศไทยทั้งในด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและความมั่นคงเป็นความหวังที่หากสำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถพัฒนาอากาศยานรบได้ด้วยตนเองและยกระดับอำนาจการป้องปรามในภูมิภาคให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจได้อย่างมั่นคง